สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tasanook ยี่สิบสี่ ช่องที่เต็มไปด้วยเรื่องราวดีๆ และแรงบันดาลใจจากทั่วทุกมุมโลกครับ วันนี้เรามีข่าวดีและโมเมนต์สุดซึ้งมาฝากกับเรื่องราวของอดีตนางเอกสาวที่ทุกคนคุ้นเคยโบ ธัญญสุภางค์ที่ตอนนี้ได้พบกับบทใหม่ ในชีวิตพร้อมความรักครั้งใหม่ ที่เติมเต็มหัวใจของเธอจนกลายเป็นไวรัลไปทั้งโซเชียล จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อชายหนุ่มชาวต่างชาติ ที่เป็นคู่รักของเธอตัดสินใจทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงาน ในบรรยากาศ ริมทะเลสุดโรแมนติก งานนี้ไม่เพียงแต่สร้างความประทับใจให้โบแต่ยังทำให้เพื่อนดาราและแฟนคลับร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เชื่อในความรัก หรือกำลังมองหาแรงบันดาลใจจากเรื่องราวชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความกล้าและความมุ่งมั่น ต้องห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดครับ อย่าลืมอยู่กับเราไปจนจบเพราะเราจะพาคุณไปล้วงลึกถึงรายละเอียดทุกแง่มุมของเรื่องราว พร้อมข้อคิดดีๆที่คุณอาจนำไปใช้ในชีวิตได้ด้วยครับ บทความนี้เล่าเรื่องราวการขอแต่งงานสุดโรแมนติกของโบ ธัญญสุภางค์อดีตนางเอกชื่อดังที่ตอนนี้อาศัยอยู่ในอเมริกากับแฟนหนุ่มชาวต่างชาติ หลังจากที่โบตัดสินใจไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ และตั้งรกรากที่อเมริกาทั้งคู่ได้คบหากันมาหลายปีและในที่สุดแฟนหนุ่มได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศ ริมทะเลที่สวยงาม โดยโบได้แชร์เรื่องราว นี้ในโซเชียลมีเดียพร้อมแคปชั่นที่ทั้งขี้เล่นและอบอุ่นแสดงถึงความสุข และความสุขของเธอในช่วงเวลานี้ทั้งนี้หลังจากที่เธอโพสต์ภาพและแคปชั่นไปแล้ว ก็ได้รับคำแสดงความยินดีจากเผื่อ อ่อนๆดาราหลายคนรวมถึงเบลล่ารานี โมมนชนก กุ๊บกิ๊บสุนทิพย์ และไมค์ภัทรเดช ซึ่งทำให้เรื่องราวนี้กลายเป็นข่าวดีที่ได้รับการยอมรับและแชร์ต่อไปอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ โบ ธัญญะสุภางค์เป็นชื่อที่หลายคนจดจำได้จากผลงานในวงการบันเทิงไทย เธอเริ่มต้นเส้นทางอาชีพ ด้วยการแสดงละครและโฆษณาจนกลายเป็นนักแสดงที่ได้รับความนิยมด้วยใบหน้าที่มีเสน่ห์ และความสามารถที่หลากหลายแต่สิ่งที่ทำให้โบน่าสนใจมากกว่าความสำเร็จในวงการคือความกล้าหาญที่จะก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัยของตัวเอง โบเลือกที่จะหยุดพักจากวงการบันเทิงไทย และเดินทางไปสหรัฐอเมริกาเพื่อศึกษาต่อในระดับปริญญาโทเธอไม่ได้มองเพียงแค่โอกาส ในด้านอาชีพแต่ยังเห็นว่าการศึกษาจะช่วยพัฒนาตัวตน และเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้กับเธอการตัดสินใจนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาชีวิตและการแสวงหาความสุขในรูปแบบใหม่ ในขณะที่อยู่ในอเมริกาโบต้องปรับตัวอย่างมาก ทั้งในเรื่องของภาษาวัฒนธรรม และสังคมใหม่ การยอมรับความแตกต่าง และพยายามสร้างรากฐานชีวิตใหม่ เป็นสิ่งที่ไม่ง่ายแต่โบสามารถพิสูจน์ให้เห็นว่า เธอมีความมุ่งมั่น และความพยายามที่จะเติบโตเป็นคนที่ดีกว่าเดิม การเดินทางครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของการเรียน หรือการทำงานแต่ยังเป็นการค้นพบตัวเอง และโลกใบใหม่ ที่มีโอกาสมากมายราวกับว่าชีวิตของเธอกลายเป็นหนังสือที่เริ่มต้นเขียนบทใหม่ ที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ เรื่องราวของโบเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการก้าวข้ามความกลัวและการแสวงหาความก้าวหน้า ในชีวิตเธอแสดงให้เห็นว่าการยอมรับการเปลี่ยนแปลงและการเริ่มต้นใหม่ ในสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคย อาจเป็นกุญแจสำคัญสู่การค้นพบตัวเองการเดินทางของโบยังเน้นให้เห็นถึงคุณค่าของการศึกษาที่ไม่ได้หมายถึงแค่ความรู้ในห้องเรียน แต่ยังเป็นประตูสู่โลกที่กว้างขึ้น ความสัมพันธ์ของโบ Thunyasupan และแฟนหนุ่มชาวต่างชาติ เป็นตัวอย่างที่งดงามของความรักที่มั่นคง และการสร้างความสัมพันธ์ ที่มีความหมายพวกเขาใช้เวลาหลายปีในการเรียนรู้ และเติบโตไปด้วยกัน ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่การแบ่งปันช่วงเวลาที่ดีแต่ยังรวมถึงการเผชิญกับความท้าทายที่มาพร้อมกับชีวิตในต่างแดน ความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เนื่องจากโบและแฟนต้องเผชิญกับความแตกต่างทางภาษาวัฒนธรรม และวิถีชีวิต การเรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้าหากันการสื่อสารที่ดี และการแสดงออกถึงความรักในรูปแบบที่อีกฝ่ายเข้าใจได้กลายเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาแข็งแกร่ง นอกจากนี้ความสัมพันธ์ระยะยาวของทั้งคู่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความอดทนความเคารพ และการให้เกียรติกันไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนความฝันของกันและกัน หรือการทำให้ชีวิตของแต่ละฝ่ายเติมเต็มอย่างสมดุลความรักของโบและแฟนหนุ่ม จึงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องโรแมนติกแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องการความมั่นคงและความหมาย ความรักในความสัมพันธ์ระยะยาวคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยบทเรียน และความท้าทายไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวเข้าหากัน หรือการก้าวผ่าน ช่วงเวลาที่อาจไม่ได้ราบรื่นเสมอไปแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการมีความอดทนต่อกันและการสร้างพื้นฐานของความเข้าใจ ในชีวิตคู่การสื่อสารที่ดีเปรียบเสมือนสะพานที่เชื่อมโยงหัวใจสองดวงเข้าไว้ด้วยกันไม่ใช่แค่การพูด หรือฟังแต่เป็นการทำความเข้าใจอีกฝ่ายอย่างแท้จริงการเลือกใช้คำที่สร้างกำลังใจการฟังด้วยความตั้งใจ และการให้พื้นที่ในการแสดงออกเป็นสิ่งที่ช่วยหล่อเลี้ยงความรักให้ยั่งยืน อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการสร้างอนาคตร่วมกันความสัมพันธ์ที่มั่นคงไม่ได้เกิดจากการอยู่ด้วยกันในปัจจุบันเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการวางแผนชีวิตและเป้าหมายร่วมกันการสนับสนุนความฝันของอีกฝ่ายและมองหาเส้นทางที่ทั้งสองสามารถเติบโตไปพร้อมกันได้คือหัวใจสำคัญของความรักที่มีความหมาย ความรักที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องของความสมบูรณ์แบบแต่คือการยอมรับข้อดีและข้อเสียของอีกฝ่าย การเดินเคียงข้างกันในวันที่ดีและวันที่แย่และการสร้างชีวิตที่เติมเต็มความสุขให้กันและกัน เรื่องราวของโบและแฟนหนุ่มสอนให้เรารู้ว่าความรักไม่ได้เกี่ยวกับความสมบูรณ์แบบแต่เกี่ยวกับการยอมรับข้อดีและข้อเสียของกันและกันและการเดินทางไปด้วยกันในทุกช่วงเวลา การขอแต่งงานเป็นมากกว่าช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตคู่มันคือจุดเปลี่ยนที่สะท้อนถึงความตั้งใจและความหมายของการเริ่มต้นบทใหม่ ในความสัมพันธ์การที่โบธัญญสุภางค์ถูกแฟนหนุ่มเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานริมทะเลไม่ได้เป็นเพียงภาพที่สวยงามของความโรแมนติกแต่ยังเต็มไปด้วยสัญลักษณ์และความหมายที่ลึกซึ้ง ชายหาดที่เงียบสงบกลายเป็นฉากหลังที่สื่อถึงความเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งของความรักเสียงคลื่น ที่กระทบฝั่งเปรียบเสมือนเสียงคำมั่นสัญญาอันนิรันดร์น้ำทะเลที่ไม่มีที่สิ้นสุดแสดงถึงความลึกซึ้งและความมั่นคงของความสัมพันธ์พื้นทรายที่ทั้งสองคนยืนเคียงข้างกันสะท้อนถึงหลักฐานที่แข็งแกร่งซึ่งทั้งสองได้สร้างขึ้นร่วมกัน การที่แฟนหนุ่มของโบคุกเข่าในช่วงเวลานั้น ไม่ได้เป็นแค่ท่าทางธรรมเนียมปฏิบัติแต่มันเป็นการแสดงถึงความเคารพความจริงใจและความพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตคู่การคุกเข่าเปรียบเสมือนคำมั่นสัญญาที่เขามอบให้เธอว่าเขาพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเธอในทุกแง่มุม ในทางกลับกันการตอบรับของโบไม่ใช่เพียงแค่คำว่าใช่แต่มันคือการตอกย้ำถึงความรักและความเชื่อมั่นที่เธอมีต่อความสัมพันธ์นี้การตอบตกลงแสดงถึงความมั่นใจในตัวแฟนหนุ่ม และในชีวิตที่พวกเขากำลังจะสร้างร่วมกัน การเลือกแบ่งปันช่วงเวลานี้ในโลกโซเชียลด้วยแคปชั่นที่ผสมผสานความขี้เล่น และความอบอุ่นแสดงถึงความเป็นตัวเองของโบและช่วยให้เรื่องราวนี้เข้าถึงใจผู้คนได้ง่ายความรักไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบหรือหรูหราแต่อยู่ที่ความหมาย และความตั้งใจที่แท้จริงที่ทั้งสองคนมีให้กัน ในยุคดิจิทัลที่ทุกคนสามารถเชื่อมต่อกันได้ในทันทีการแชร์เรื่องราวส่วนตัวผ่านโซเชียลมีเดียกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันสิ่งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราแบ่งปันความสุขและความสำเร็จแต่ยังเปิดโอกาสให้ผู้คนได้เห็นมุมมองที่แท้จริงของชีวิตเราผ่านการเลือกแชร์ช่วงเวลาพิเศษอย่างเช่นการขอแต่งงานของโบธัญญสุภางค์และแฟนหนุ่ม การที่โบเลือกที่จะโพสต์ภาพและแคปชั่นเกี่ยวกับการขอแต่งงานในโซเชียลมีเดียไม่ได้เป็นเพียงแค่การอวด หรือการแชร์ความสุขของตัวเอง แต่มันเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้คนได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางในความรักของเธอการใช้โซเชียลมีเดียเพื่อแชร์ช่วงเวลานี้ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าพวกเขากำลังเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จและความสำคัญของเรื่องราวนั้น แคปชั่นที่โบเขียนไว้ So there I was enjoying the beach vibes with my best boy Siki when this guy decides to drop to one knee like it's a movie แสดงให้เห็นถึงการมองความรักในมุมที่เบาๆ และเป็นธรรมชาติเธอไม่ได้พยายามที่จะทำให้มันดูหรูหราหรือไม่สมจริงแต่กลับสร้างความอบอุ่นและความเชื่อมโยงกับผู้ติดตามในโซเชียลมีเดียที่สามารถเข้าใจและรู้สึกถึงความสุขของเธอ การเลือกที่จะแบ่งปันข่าวดีนี้ไม่เพียงแต่ทำให้โบได้เฉลิมฉลองกับคนที่รักและเพื่อนๆแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่เห็นโพสต์ของเธอได้รู้ว่าความรักที่แท้จริงมักจะมาในรูปแบบที่เรียบง่ายและจริงใจ และบางครั้งความสุขที่เรามีในชีวิตสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆได้อย่างไม่มีเงื่อนไข และนี่ก็คือเรื่องราวความรักและชีวิตที่น่าประทับใจของอดีตนางเอกสาวโบ ธัญญะสุภางค์ที่ก้าวข้ามบทบาท จากวงการบันเทิงไทยมาสู่ชีวิตที่เธอออกแบบเองในต่างแดนเรื่องนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เราเห็นความงดงามของความรักแต่ยังสอนให้เรากล้าฝันและก้าวไปสู่สิ่งที่เราต้องการ ขอฝากข้อคิดไว้ว่าความรักที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องของวัฒนธรรมหรือภาษาแต่เป็นความเข้าใจและความซื่อสัตย์ต่อกันครับใครที่กำลังมีเป้าหมายในชีวิตหรือความรักที่ยังไม่แน่ใจลองใช้เรื่องราวของโบเป็นแรงบันดาลใจดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง Tasanook ยี่สิบสี่ ของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้และถ้าคุณมีความคิดเห็น หรือมุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพร้อมเรื่องราวที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจและความประทับใจจากทั้งในไทยและทั่วโลกสวัสดีครับ